ไอ้น่ะ นี่ว่าอะไรลูก นี่ว่าอะไร นะ นะ หัวออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย หัวออกมาแล้ว
อย่าเอามือใส่ปากมันนะลูก
ข้าวบ่ฮ้องบ่ออก เต่า เต่า แม่ย่าน เต่า
เอ้า ทีนี้เห็นตัวจริงทำไมกลัวล่ะ
มาเบิ่งเต่าเร็ว
แค่ว่าเก็บเต่าได้พี่น้อง เอ้ย เต่า คืออันนี้หัก คือเป็นแผล
นะ
แต่ว่ารักษาเซาแล้วเนี่ย เซาแล้ว แต่มันเป็นแป้ว
เอาไปปล่อยเด้อพ่อ
เอาไปปล่อย
ปล่อยเต่าสิได้
มื้อนั้นตาหน่อยก็ได้ เอ้ย ลุงใดก็ได้ตัวสั้นนี่ล่ะ ตาหน่อยไปปล่อย
เต่า มาเบิ่งเต่า เต่า
มีเลขบ่เฮ้ย เบิ่งกันนะ เพิ่นให้โชคให้ลาภเด้
เพิ่นเบิ่งยังไง
เพิ่นเบิ่งในกระดองใน จับพี่ขึ้น
ให้เลขให้โชคแม่เลยเด้อ โอ้ย เพิ่นแตก
อื้อ รถเหยียบบ่ โอ้ย เพิ่นรักษาเซาเลยตัวนี้ มีเลขหยังบ่
ให้โชคแม่นะเด้อ มื้อนี้เด้อ
เดี๋ยวลูก อุ้ย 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 นี่พี่น้อง
ให้เพิ่นเบิ่งทางออก
เบิ่งไป เบิ่งไปนั่นแหละ
ข่อยบ่แม่น
เดี๋ยวตัวเลขก็ขึ้น
โอเค เอาแป้งมาทาอยู่บ่
นาง นาง นี่ นี่บอกนาง แต่พาเก็บเต่าได้ เอาให้น้องมึง ให้น้อง ให้แน่ ให้แน่มึง
เดี๋ยวแม่เบิ่งเลขก่อน
มึงได้กระดองมึงนั่นน่ะ แป้งจะเอาไปทาเพิ่น ถ้าเพิ่นระคายเคือง ถ้าเพิ่นบ่มักเนาะ
บ่แม่นสิงคากติ
บ่แม่น มันเป็น ถ้าเพิ่นแพ้เพิ่นหยัง
ดูกระดองเต่า <laughs> หนาปานหยัง
<laughs>
ลูกข่อยบ่เคยเห็นเต่า บ่เคยเห็นของแท้
อะไรลูก
อีหยังนี่ อีหยัง เต่าเอิ้นดู เอาจับเอา เอาจับเอา
ย่าน
นี่เอ้ย
มาเมือง มาเมืองน้อง เดี๋ยวพ่อสิเอาไปปล่อยบ้านย่า สวนสา เอ้ย สาธารณะ ตอนนั้นไปปล่อยหลายตัวแล้วครับ มื้อนั้นลุงใดกะใส่หยังวะ ใส่ลอก ใส่รอบ ได้ตัวหนึ่ง ตาหน่อยก็เอาไปปล่อย
คุณเหลือน้ำเต่า
ตัวประมาณส่ำนี้ล่ะนะแพ้นะ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะเต่าก่อน
บ่แม่นของเล่นเด้นี่ มีชีวิตเด้ กัดอีหลีเด้ แต่ว่าเพิ่นย้าน เพิ่นย้าน อุ้ยอุ้ยอย่าเอามือใส่ปากเต่านะลูก แค่ว่าได้หยังมากินพี่น้องอุ้ย มื้อวานอยากกิน มื้อนี้ ซื้อมาอีกแล้วปิ้งไก่น้อยนี่พี่น้อง ปิ้งละ10 บาทแม่น อุ้ยปิ้งกินกับตำบักทั่วบ่นี่มื้อนี้ มีตำบักทั่วมีหยังอีก
นี่เขานี่
เขานี่
ขนมตาลแม่
โอ้ขนมตาล
บักทั่วงามงาม
จ้าจ้าจ้า
เตี๋ยว
จ้า
ดู
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป เห็นบ่ ปิ้งไก่น้อย เตาเตาเตา เตา เดี๋ยวจึงตำบักทั่วกินกับพี่น้อง เอาแม่หอยไว้อย่ามัดปากเด้อ ถ้ามัดปากมันเป็นไอความร้อนขึ้นแม่พี่น้อง
ข้าวเดียวเพิ่นเบิดเลยไหม
โอ้ยเขาเจ้าขายดี
ว่าถ้าเจ้าไปเอา
บ่ได้กินดอกติ หอยไว้ก่อนพี่น้อง
ค่อยไปเอาเพิ่นย่างได้ซ้ำนี้อันเบิดอันรอบเนี่ยเบิดแล้วคนลืมเอา
เพิ่นขายได้มือละเป็นพันไม้พุ่นเนาะ ขายไม้ละ5 บาท10 บาท
ปีกก็บ่มีเขาว่าจะเอาปีกมาไว้ลูก
ได้ยังไม่รู้
ได้เขามาใส่
Oil rice chicken แม่นบ่ ข้าวมันไก่ แปลตรงตัวเลย โอ้โห เครื่องตำเครื่องยำ เฮ้ย พี่เน่อย่าไปผักนะ เนี่ยแพ่ว่าสีเฮ็ดใส่กรอกมื้อนี้เดี๋ยวจะหน่อย เตรียมตัวอีหยัง
ใส่
ใส่
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่จ๋า
ปลาทูเค็มผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
ปลาทูเค็ม
ปอกกระเทียมก่อน ที่เฮ็ดใส่กรอก
ไร้ไอโอดีน
อีหยัง
ไรทูเอ้ยบ่แม่นโอ้ยฟิชทูไอโอดีน
ปวดหัวนำภาษาปากี
ปลาทูเค็ม เอ้าตีข่อยตกใจหมดนึกว่าลูกข่อยเอาเต่าไปเล่น อะไรนะ แม่เงียวแตก
เหี่ยวแตก เหี่ยวแตก
เดี๋ยวมื้อนี้แพ่ว่า ยามมื้อสวยก็มีเมนูแซ่บๆคือเก่าเดี๋ยวค่อยติดตามเมนูตำคือเก่าเลยพี่น้องเราสิตำเส้นหรือตำอีหยังก็ค่อยติดตาม แต่ว่าตอนเช้านี้ ตำบักทั่วแน่นอน
จ้ามดกัดไป
ตำบักทั่วกินกับ
ไก่น้อย
ไก่น้อยปิ้งไก่น้อยแต่หน่อยคิดอยากมื้อวานนี่ กินแล้วคิดอยากนะสองคนผัวเมียคิดตรงกันเลยว่าอู้ อยากกินปิ้งไก่น้อยได้ว่าเฒ่าว่าซั่นมึงติดใจไหมใส่กางเกงให้ลูกก่อนเดี๋ยวค่อยติดลิขสิทธิ์
เอาใส่กี่
กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ เมื่อคืนฝนก็ตกลงมา ทางไปยาก
ค่ะพี่น้อง
โอ้ แค่ว่าทางไปยากว่าซั่น ตกแฮงอยู่เด้เนาะ ตกแฮงบ่
มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยเอานี่เข้าไปเล่นในบ้านก่อน
ไปได้อยู่ล่ะ มันมื่น
พอได้ ได้อยู่
มื่นหลายค่ะ
เฮ้ย พี่เน่ อย่าเอามือใส่ปากมันนะลูก ให้เดิน ให้น้องเดิน เดินได้แล้ว
ไปแล้ว
ไม่ได้ตาย
ไปแล้ว
โอ้ ไปแล้ว เออ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วเหรอ <laughs> น้องไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว น้องไปแล้วท่าน เดี๋ยวสิเอาไปปล่อยพี่น้อง เดี๋ยว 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 มดจะกัดน้อง มดแดงจะกัดน้อง เอามานี่ มดแดงจะกัดน้อง อ้าว ขาว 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 อย่าไปทำ ขาว
เฮ็ดน้องเด้
ขาว ขาว ปาท่องโก๋อยู่ไสล่ะ โอ้ย มันได้ซื้อปาท่องโก๋มาให้ ขาวเลย เนี่ย มาดู มาดู มาดูน้อง ขาว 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 อย่าทำ อ่ะ มันเดินยัง พี่เด้ เดินยัง มันไปยัง ฮะ นอนแล้ว เดี๋ยวพ่อไปปล่อย เอ้ย เดี๋ยวพ่อไปปล่อย
นอนแล้ว
นอนแล้ว นั่นไง ขา คอมันออกมาแล้วน่ะ นอนแล้ว นอนแล้ว
นอนแล้ว
ป้าป้า เดี๋ยวให้แม่เฮ็ดไส้กรอกก่อน
นอนแล้ว ปิดไฟนอน
นอนแล้ว นอนแล้ว
เสียงคือไงตินี่ ผู้หญิงอีหยังมาเสียง
เพิ่นเว้า
นอนแล้ว ลูกนอนแล้ว
ป้า เร็วๆ เดี๋ยวจะได้กลับมากินยา กินยาวิตามินพี่น้อง
มาป้อนช่วยกันเลยมื้อนี้
เพิ่นก็เริ่มชินแล้วล่ะ หลังจากที่บ่ได้กินโดน กินยาวิตามิน
วันชั่งน้ำหนักส่ำเก่าเด้
โอ้ย เพิ่นยืดโตแม่
เพิ่นยืดโต
ยืดสูง ยืดห่าง ลุกขึ้นเลยลูก
ขาว ขาว ถอย ขาว
ขาว ถอย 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 ถอยเร็ว คันไป เดี๋ยวพ่อไปเตรียมตัวไป ไป ฝนจะมาหรือเปล่า
ใส่เกงขายาวให้ลูก หนาวบ่
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ อย่าเอามือใส่ มันฟ้าร้องแล้วนะ มันค่อยนั่น ไปก่อนครับ สวัสดีครับ